คุณผู้ชมครับเย็นวันนี้ทาง Modern Night TV นะครับจะมีการถ่ายทอดสดงานประกาศรางวัลนาฏราชครั้งที่ 4 ครับซึ่งจัดกันที่หอประชุมกองทัพเรือนะครับแน่นอนครับว่า 2 ผู้บริหารค่ายบันเทิงบอยถกลเกียรติและหน่องอรุโนชาจะออกมาการันตีความพร้อมของงานในเย็นวันนี้ให้เราได้ฟังกันครับ
ก่อนงานประกาศผลรางวัลโดยคนบันเทิงเพื่อคนบันเทิงนาฏราชครั้งที่
ครั้งที่ 3 ค่ะ
4 จะเปิดฉากอย่างยิ่งใหญ่ในเย็นวันนี้ บอยถกลเกียรติบิ๊กบอส Exact Scenario และหน่องอรุโนชาจากบรอดคาสต์ในนามสมาพันธ์สมาคมวิชาชีพ วิทยุกระจายเสียงและวิทยุโทรทัศน์ ก็เผยว่าการเตรียมงานพร้อม 100%แล้วล่ะค่ะ โดยการันตีว่า production จะอลังการงานสร้างไม่แพ้ปีก่อนๆแน่นอน และจะมอบรางวัลรวมทั้งสิ้น 30 รางวัล พร้อมโชว์ชุดพิเศษ รวมถึงมอบรางวัลเกียรติยศด้านโทรทัศน์ให้แก่ไพรัชสังวริบุตรศิลปินแห่งชาติ และมอบรางวัลเกียรติยศทางวิทยุให้แก่ผ่องศรีวรนุชค่ะ ซึ่งรางวัลนาฏราชนี้นะคะเป็นอีกหนึ่งรางวัลที่คนในวงการบันเทิงต้องการผลักดันให้เทียบเท่ากับรางวัลระดับโลกอย่างออสการ์ค่ะ
ทำให้เราได้มารวมตัวค่ะ แอนได้จากเรื่อง
เนี่ยมันคือคล้ายกันคือมันคือการโหวตจะต้องมีตรงนี้แล้วก็ทำตรงนี้มันคือ integrity ของตัวรายของตัวรางวัลนะครับนั่นคือก็คือความภาคภูมิใจ
และที่สำคัญก็เป็นกำลังใจให้กับผู้ผลิตด้วยเบื้องหลังนะคะเพื่อที่จะให้พัฒนางานที่ดีต่อๆไปในอนาคตค่ะ
ร่วมเชียร์ร่วมลุ้นพร้อมกัน 16 นาฬิกาเป็นต้นไปโมเดิร์นไนน์ทีวีถ่ายทอดสดค่ะ